CCN NEWS ข่าวรอบรั้วเทาแดง วันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โรงเรียนชุมชนโนนหันวันครูต้อนรับคณะผู้ศึกษาดูงาน จากกลุ่มเครือข่ายส่งเสริมประสิทธิภาพการจัดการศึกษาประถมวัย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขตสาม จำนวนทั้งหมด ห้าสิบ คน โดยจุดประสงค์ในการเข้าศึกษาดูงานในครั้งนี้ เพื่อศึกษาบริบทด้านการบริหารจัดการ ด้านอาคารสถานที่ และด้านการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ในระดับประถมวัย ซึ่งในการจัดการเรียนการสอนระดับประถมวัย โรงเรียนชุมชนโนนหันวันครู ได้ใช้กระบวนการจัดประสบการณ์เชิงรุก เพื่อส่งเสริมทักษะสมอง อี เอฟ ที่เป็นจุดเน้นของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต ห้า การศึกษาดูงานในครั้งนี้ จึงถือเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในด้านการจัดการเรียนการสอน พี แอล ซี เพื่อให้การเรียนการสอนเป็นไปอย่างมีคุณภาพส่งผลต่อผู้เรียนต่อไป วันที่ สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โรงเรียนชุมชนโนนหันวันครูได้มอบทุนเสมอภาคให้กับนักเรียนในภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทั้งนักเรียนกลุ่มเก่าและกลุ่มใหม่ จำนวน สามสิบแปด ราย ตามโครงการสนับสนุนค่าใช้จ่ายในการจัดการศึกษาตั้งแต่ระดับอนุบาลจนถึงการศึกษาขั้นพื้นฐาน การมอบเงินทุนในครั้งนี้ เพื่อส่งเสริมการจัดสรรเงินอุดหนุนให้แก่นักเรียนทุนเสมอภาค แบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายของครอบครัว และสนับสนุนการสร้างความเสมอภาคทางการศึกษา ที่สอดคล้องกับความถนัดและความต้องการตามศักยภาพของนักเรียนรายบุคคล วันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โรงเรียนชุมชนโนนหันวันครูได้ต้อนรับคณะศึกษาดูงาน จากศูนย์เครือข่ายสถานศึกษาที่ สิบเอ็ด เมืองมันจา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขตสอง โดยการเข้าศึกษาดูงานในครั้งนี้ มีจุดประสงค์ เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้การพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา บริบทการบริหารจัดการ ด้านอาคารสถานที่ และทรัพยากร รวมทั้งบริบทการจัดสภาพแวดล้อมในห้องเรียน ของนักเรียนชั้นประถมวัยและประถมศึกษา ผ่านกิจกรรมการเยี่ยมชมห้องเรียนคุณภาพของโรงเรียนชุมชนโนนหันวันครู จากโครงการนิเทศถึงใจใครๆก็ไปห้องเรียน การศึกษาดูงานในครั้งนี้ จึงถือเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้เพื่อพัฒนาการเรียนการสอน และการจัดสภาพแวดล้อมให้กับนักเรียนต่อไป CCN NEWS รายงาน